สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ด กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ4นอยในงวดของวันที่ 28 นะคะ เดือนมิถุนายน 2567 นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะพี่ๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องนะคะ คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะพี่ๆเนาะช่วงนี้ก็แนวทางเดินไม่ค่อยดีนะคะ ก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ พี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ให้เด่นที่ 9 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วก็ 5 นะคะ ตัววิ่งรูดของเรานะคะ 9 นะคะ เน้นไปที่ 93 95 90 30 35 98 เดี๋ยวตัวเน้นน้องแอดจะวงกลมให้นะคะพี่ๆ แล้วก็ 3 30 ขออภัยนะคะ 30 น้องแอดให้ไปแล้วขออภัยนะคะพี่ๆเนาะ ก็จะเป็น 94 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นมี 30 90 95 93 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเราในสูตรนี้นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปวันนี้ก็จะเป็นนะคะ 395 นะคะ ท่านใดชอบจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่มารับชมแนวทางวันนี้ปังๆรวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ